นะครับนอกจากเราจะได้คุยธรรมะนะครับกับพระภาสกรภูริวัฒโนแล้วเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ชีวิตของท่านด้วยชีวิตของท่านจากเดิมซึ่งเรียนว่าพูดง่ายๆก็เหมือนกับเคยเป็นเพลย์บอยมาก่อนนะครับแต่วันนี้เปลี่ยนมาเป็นพระนักเทศน์ได้อย่างไรวันนี้เราจะมาคุยกัน
ครับก็ขออนุญาตย้อนไปตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับผมทราบอย่างหนึ่งแน่ๆว่าท่านต้องโตขึ้นมาในแวดวงของนักวิทยาศาสตร์คุณพ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญของประเทศไทยนะครับท่านดรระวีภาวิไลนะครับน้องชายก็คือนักแสดงคุณอรุณภาวิไลนะครับเป็นอย่างไรครับในวัยเด็กของ
ครับ
ก็
ของหลวงพี่ครับ
เราเกิดมาในครอบครัวซึ่งพ่อแม่มีชื่อเสียงตั้งแต่เราก่อนก่อนเราเกิด
ครับ
เพราะอาจารย์ระวีดังมาตั้งแต่ทำเรือบังคับวิทยุลำแรกของประเทศไทย
ฮะ
และในหลวงไปเสด็จไปทรง ทรงทดลองที่สระหน้าจุฬา
ครับ
ตั้งแต่สมัยนู้นแล้วก็ดังมาตลอด
เป็นนักดาราศาสตร์ด้วย
ดาราศาสตร์มีชื่อเสียงมา เราก็อยู่ในแวดวงนี้มา สิ่งที่มันทำให้เราหวั่นไหวก็คือตอนที่เราเรียนชั้นประถม
ครับ
ครับ
ครูเขาสอนเรื่องบุตรสามประเภท เขาบอกว่าบุตรเนี่ยมีอยู่สามประเภทหนึ่ง อะไรอะเอ่ยอภิชาตบุตรบุตรดีกว่าพ่อแม่เราก็คิดว่าโอ้โหพ่อเราดังขนาดนี้กูเป็นไม่ได้แน่นอน
ครับ
<laughs> ก็ดูประเภทที่สองสมชาตบุตร สมชาติก็ยังหืดขึ้นคอ
สมานี่เท่ากัน
คือเท่ากันนะ
เท่ากันสมชาติก็คือเท่ากันแล้วก็อีกอันหนึ่งเอาวชาติอันนี้เลยใช่เลยเราแน่ๆเอาวชาติคือด้อยกว่าเร็วกว่าพ่อแม่
ด้อยด้อยกว่า มีคนถามง่ายๆว่า นรกสวรรค์ที่เราเห็นตามวัดปั้นเป็นรูปปูนปั้นมีหอกแหลมแทงมีต้นงิ้วมีกระทะทองแดงอะไรต่างๆนานา
โอเค
มีจริงหรือไม่แล้วมีอะไรเป็นเหตุเป็นผลให้เรารู้ว่ามีอยู่จริงครับ
ท่าน อันนี้ก็ต้องขอท้าทายกันอ่าเอากล้องไหนเป็นกล้องซี่สองหน้าเอานี่แหละจะพูดกับท่านผู้ฟังด้วย
นี่ครับ ครับ
ครับ
ต้องถามท่านผู้ฟังว่า ถามว่า ท่านเคยนอนหลับแล้วฝันดีไหมเออ
เคย
เวลาฝันดีมีความสุขไหม
มีครับ
ได้พบสิ่งสวยงามได้พบคนที่เราอยากจะเจอได้อยู่ในบรรยากาศที่รื่นรมปรากฏว่ากำลังนอนหลับฝันดีอยู่อะมีคนปลุกให้ตื่นรู้สึกยังไง ปลุกกู
แม่ไม่น่ามาเรียกเลยกำลังเพลิน
ปลุกกูทำไมวะกำลังสนุกก็โอ้โหเสียดาย
ครับ
ครั้นตื่นขึ้นมาแล้วฝันดีมีความสุขเหล่านั้นเป็นจริงหรือเป็นมายา
มายา
ใช่ฝันดีมีความสุขครั้นตื่นขึ้นมาฝันนั้นก็เป็นมายา
ครับ
แล้วเคย ฝันร้ายมีความทุกข์ไหม
มีฮะ
มี
เออฝันร้ายมีความทุกข์เวลาฝันร้ายมีความทุกข์อึดอัดคับข้องใจไหมในความฝัน ทุกข์ทรมานไหมในความฝัน
เหมือนจะตายเลยครับฝันว่าจมน้ำเงี้ย
นะครับ ฝันแล้วผีไล่หักคอเคยเจอไหมแล้ววิ่งหนีผีทั้งคืนอ่ะโอ้โหเหนื่อย
ตกจากที่สูงอะไรเงี้ยครับ
แต่สังเกตไหมว่าเวลาเราฝันร้ายเนี่ยจิตเราแอบกระซิบตัวเองบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวนี่คือความฝันเดี๋ยวเราตื่นได้
แต่มันกลัว
อ่ามันกลัวนะแต่ว่าเดี๋ยวตื่นได้เดี๋ยวตื่นได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ฮะ
นั่นก็มันคอยให้กำลังใจตัวเอง
มีฮะ ฮะ
นะอย่างมากเราถ้ามันเกิดมันหนักหนาสาหัสทนไม่ไหวจริงๆเป็นไงครับเราก็ดิ้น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 แล้วก็พรวดตื่นขึ้นมา
ตื่น
กูไม่น่านอนเลยสู้ไม่นอนยังเหนื่อยน้อยกว่านี้อีกเคยรู้สึกอย่างนั้นไหมนะครับแต่เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วฝันร้ายมีความทุกข์เหล่านั้นเป็นจริงหรือเป็นมายา
อ่ะ
มายา
มายา
เป็นมายาเอาละครับท่านทั้งหลายตั้งใจให้ดีนะครับ ถ้าคุณดูนั่งอยู่บนเก้าอี้ก็จับเก้าอี้ให้แน่นๆนะครับเตรียมพร้อมนะครับ
ครับจับเก้าอี้นะครับครับ
หลวงพี่จะทำการเลี้ยวโค้งหักมุมอย่างแรงอาจจะกระเด็นได้นะครับระวังนะครับท่านผู้ฟังก็เหมือนกันนะครับพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม คุณทั้งหลายรู้ได้อย่างไรว่าหลังจากที่คุณตายไปแล้วคุณจะฝันหรือไม่ฝัน
หลังจากที่
ไม่รู้เว้ยคุณไม่เคยตายเว้ย
อ้าวมันก็ต้องตอบอย่างนั้นแหละครับ
อ่าใช่คำตอบที่ถูกต้องคือยังไม่เคยตายจะรู้ได้ยังไงแต่คำตอบที่เป็นไปได้มีกี่คำตอบ สองคำตอบ
สอง
สอง
คำตอบที่หนึ่งคือตายแล้วไม่ฝัน
ไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่ฝันอะไรเลย
อีกคำตอบหนึ่งคือตายแล้วต้องฝัน
ครับ
มีอยู่สองคำตอบ
ครับ
ถ้าตายแล้วไม่ฝันไม่มีนรกไม่มีสวรรค์คือแปลว่าตายแล้วศูนย์ ถ้าตายแล้วศูนย์พวกเราทำความดีไปเพื่ออะไร ความเชื่อว่าตายแล้วศูนย์นั้นทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นอุเฉททิฏฐิเป็นความเห็นผิดขั้นรุนแรงพระพุทธเจ้ามีพยากรณ์ว่าใครที่เห็นเช่นนี้โลกันตนรกสถานเดียว ฉะนั้นคำตอบหรือคำตอบเดียวคือตายแล้วต้องฝัน ปัญหาก็คือว่าถ้าคุณดูตายไปแล้วไปฝันดีก็โมทนาด้วยพลอยยินดีด้วย
ครับ
แต่ถ้าคุณดูตายไปแล้วต้องไปฝันร้ายล่ะ
ตลอดเวลา
แล้วฝันร้ายคราวนี้คุณตื่นตามใจชอบได้ไหมคุณมีร่างกายให้ตื่นไหม แล้วคราวนี้ฝันจะเป็นจริงหรือว่าเป็นมายา
ถ้าในขณะนั้นอาจจะเป็นจริง
ก็ตอนอยู่ในความฝันนั้นก็คือความจริง
เพราะเราอยู่ในฝันตลอด
ก็จริง
เพราะนั่นก็คือทุกข์จริงๆฉะนั้นหลวงพี่ไม่ได้บอกว่านรกสวรรค์หน้าตาอย่างนี้มีจริงไม่มีจริงแต่คุณรู้ว่าฝันดีฝันร้ายของคุณมีอยู่จริงๆและคุณรู้ว่าความสุขหรือความทุกข์ขณะที่คุณในความฝันนั้นมันเป็นของจริงเพราะคุณทุกข์จริงๆสุขจริงๆและคุณลองคิดว่าถ้าคุณตายไปแล้วแล้วคุณจะต้องไปฝันอย่างยาวนาน
จะเป็นอย่างไร
จะเป็นอย่างไรฝันจะเป็นจริงหรือไม่จริง
อืม
หลวงพี่ไม่ได้บอกว่านรกสวรรค์มีหรือไม่มีอ้าวถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้วยังบอกว่าฉันยืนยันไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง
ครับ
เอางี้ไหม อธิษฐานสิ ท่านแน่จริงอธิษฐานบอกว่าข้าพเจ้าไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงถ้ามีจริงข้าพเจ้ายอมตกนรกไปตลอดกาล กล้าไหม
ก็ไม่ควรทำอะครับ
อ่า หลวงพี่จะช่วยตอกลงให้ด้วยบุญของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอตอกฝาโลงว่าจงอย่าได้ขึ้นมาอีกเลยเอาไหม สบายบานไหม
ถึงวันนี้ท่านมองสังคมไทยอย่างไรครับมีคนบอกว่าเราเป็นเมืองพุทธแต่เป็นเมืองพุทธที่แปลกประหลาดมาก มีสิ่งที่เมืองอื่นเขาไม่มี
โอ้ย
มี
ประเทศนี้แหละเหมาะสมที่สุด ประเทศนี้เหมาะสมตรงไหนรู้ไหม
ครับ
ตรงที่เราเห็นทุกข์ได้เร็ว
ครับ
เพราะเห็นทุกข์จึงจะเห็นธรรมต้องขอขอบคุณผู้ที่สร้างทุกข์ให้กับเรา จริงๆแล้วไอ้คนสร้างทุกข์ก็คือคนเคยดีทั้งนั้นนะ คนเคยดีคืออะไรร่ำรวยลงทุนมาแล้วลงทุนบุญกุศลที่ตัวเองทำมาแล้ว
อ๋อจึงมี
แล้วแล้วก็เอามาเล่นการพนันกันไง
จึงมามีอำนาจมีวาสนา
เอามาเอาอ่าแล้วก็เอามาใช้อำนาจวาสนานะเอามา เล่นพนันสู้กันมันก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งแพ้ฝ่ายหนึ่งชนะ
อ่าครับ ครับ
แต่ถ้าบอกว่าต้องการความสุขสงบจำที่ท่านวอได้ไหมท่านบอกว่าท่านวอวชิรเมธีบอกว่าเราต้องหันหน้ามาให้อภัยทานซึ่งกันและกันแต่ปัญหาคือที่ว่าหลายคนเกี่ยงบอกว่ามันยังไม่มีความยุติธรรมแล้วจะอภัยทานกันได้ยังไงหลวงพี่ขอยืนยันว่าความยุติธรรมมีอยู่ บอก
เสมอ
ใช่สิเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังเป็นสรณะที่พึ่งของเราอยู่ดี และพระธรรมนั้นกฎธรรมชาตินั้นไม่เคยเอียงเข้าข้างใคร
ครับ
ให้ผลเป็นยุติธรรมเสมอฉะนั้นด้วยเหตุที่เราอ้างธรรมะยังยุติธรรมอยู่เราจึงสามารถให้อภัยซึ่งกันและกันได้เพราะเราถือว่าเป็นหน้าที่ของกรรมที่จะจัดสรรใครทำดีผลย่อมรับเป็นความสุข
อืม ครับ
และใครทำชั่วจะหลอกลวงยังไงก็แล้วแต่ผลก็ต้องเป็นความทุกข์ซึ่งเขาเป็น
ต่อให้กฎหมายเอาผิดไม่ได้
ใช่
คุณก็ต้องได้รับกรรมแน่
กรรมนั้นเป็นยุติธรรมฉะนั้นเราไม่พึ่งคนเพราะคนแปรเปลี่ยนได้แต่เราพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งในระยะต้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายพระพุทธเจ้าสอนให้เราอาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งระยะต้นเหมือนเรือที่พาเราไปสู่ฝั่งแต่สุดท้ายเราต้องพึ่งตัวเราเอง ก็คือเมื่อเราเป็นอิสระเรามีปัญญาเพียงพอเราก็จะพึ่งพาตัวเราเองได้
ครับเราได้ข้อคิดดีๆจากพระอาจารย์ภาสกรในหลายๆเรื่องทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าฟังอย่างนี้แล้วความคิดเริ่มต้นว่าเราไม่มีทางอัปเกรดได้ชีวิตเราต้องอยู่ในวงเวียนของอบายมุขหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราเริ่มต้นไว้มันไม่เป็นเช่นนั้นแล้วครับ
ครับ
เพราะเราโชคดีไงเราเกิดเป็นมนุษย์ ได้เป็นชาวไทยและได้เจอพระพุทธศาสนา
กราบนมัสการกราบขอบพระคุณพระอาจารย์
ขอบพระคุณ